สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ณัฐชาก้าวไกลซัดประยุทธ์แถลงเฮงซวย บิดเบือนความจริง ชี้สงบได้ถ้าลาออก ณัฐชาโฆษกก้าวไกล ซัดนายกออกแถลงการเฮงซวย บิดเบือนความจริง ไม่เคยฟังเสียงประชาชน ชี้สงบได้ถ้าลาออกนายณัฐชาบุญไชยอินสวัสดิ์ โฆษกพรรคก้าวไกล กล่าวถึงแถลงการณ์ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ที่ระบุว่าจะใช้กฎหมายทุกฉบับและทุกมาตราที่มีต่อผู้ชุมนุมที่กระทำผิดกฎหมาย ว่าเป็นแถลงการณ์ที่เฮงซวย สมกับที่ออกมาจากรัฐบาลเฮงซวย ดื้อตาใส พูดได้โดยไม่อายปาก หรือละอายแก่ใจว่าที่ผ่านมาดำเนินการด้วยความจริงใจ แต่ความจริงคือซ่อนความเหี้ยมโหด อำมหิต บิดเบือนความจริง เพียงเพื่อเป็นข้ออ้างในการใช้อำนาจเบ็ดเสร็จตามถนัดของผู้นำเผด็จการที่ความกลัวกำลังเข้าตา แถลงการณ์ฉบับนี้ที่เต็มไปด้วยความขี้ขลาด ขอเตือนความจำพลเอกประยุทธ์ว่าท่านเป็นนายกครั้งแรกจากการรัฐประหาร พูดง่ายๆก็คือเอาปืนไปปล้นเข้ามา แต่ต่อมาอยากจะชุบตัวให้สวยๆเหมือนลูกชุบด้วยการเป็นนักการเมือง ก็มีสมุนเนติบริกร ไขวิญญาณนักกฎหมาย ช่วยกันร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาถึงสองรอบ เพราะเขาอยากอยู่ยาว จนอำนวยให้ได้เป็นนายกที่หลอกตัวเองว่ามาจากการเลือกตั้ง ทั้งที่คนเลือกท่านไม่ใช่ประชาชน แต่เป็นสว กลุ่มคนที่ไร้ประโยชน์ต่อชาติบ้านเมือง ที่ท่านเลือกขึ้นมาเองเพื่อผลัดกันเกาหลัง ส่วนสสฝั่งรัฐบาลก็ไม่เคยสำนึกจะฟังเสียงประชาชนที่เป็นเจ้านายตัวจริงตลอดสี่เดือน รัฐบาลไม่มีท่าทีจะรับฟังและหาทางออกในทางสันติ ทั้งที่สามารถใช้กลไกรัฐสภาเป็นความหวังได้ วันนี้เมื่อประชาชนยกระดับการเรียกร้องที่ไม่ใช่การก่อจราจลหรือการยกระดับความรุนแรง เพราะพวกเขามีเพียงสองมือและเรือเป็ด แต่รัฐกลับประกาศใช้กฎหมายทุกฉบับทุกมาตราจัดการกับประชาชน นายณัฐชากล่าวว่าขอถามชัดๆว่าจะอ้างสถาบันเพื่อใช้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ด้วยใช่หรือไม่ ขอเตือนว่าการนำความจงรักภักดีมาผูกไว้กับความล้มเหลวของรัฐบาลนั้นเป็นเรื่องที่อันตรายอย่างยิ่งต่อสถาบันเอง นี่ไม่ใช่ท่าทีของคนที่มีความจริงใจทั้งต่อประชาชนและสถาบันเลย แต่มันเป็นนิสัยของเผด็จการขี้ขลาดที่ต้องการจะไล่ล่าจัดการกับประชาชนที่เห็นต่างและคิดต่าง จึงอยากสื่อสารไปยังนายกรัฐมนตรี รวมถึงองครักษ์ อย่าดันทุรัง แล้วผลักประชาชนให้หมดหนทางเช่นนี้ สถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งหมด สงบลงได้ แค่นายกรัฐมนตรีลาออก แก้ไขตามกระบวนการที่ฝ่ายค้านและประชาชนเสนอ อย่าอ้างว่ารักประเทศไทยเพียงผู้เดียว ประชาชนทุกคนต่างรักประเทศไทย และอนาคตของพวกเขา เดินถอยออกไปให้เห็นปัญหา และใช้สัมปชัญญะที่ท่านพอมี แก้ไขปัญหานี้ดีกว่าการประกาศทำสงครามกับประชาชน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ